ໂອ້ຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ກໍຊິມາເປີດຂອງຂວັນຈາกน้าบุนทำอ้ายลั่งเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้อง เป็นของบุญธรรมจาก
ของบุญธรรม
ของจากน้าบุนทำอ้ายลั่งเนาะ <laughs> จักเป็นหยัง ตอนไปก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าอ้ายลั่งบ่ได้ไป อ้ายลั่งไปโรงเรียน
บาดเบิ่งว่ามีหยัง
ให้ลุงแว่นเพิ่นไปเนาะพี่น้อง เป็นหยังอ้ายลั่นน่ะนะ
โคม
เป็นโคม
แต่พี่น้องเบิ่ง
โคมบ่
นี่
นี่ อันนี้
ตัวนี้เป็นหยัง เบิ่งตัวนี้ก่อน
เบิ่งก่อน ทางนี้ก่อนอ้ายลั่น
เบิ่งก่อน ตัวนี้เป็น
ขอบใจน้าบุญธรรมอ้ายลั่งหลายๆเด้อ ที่ฝากของมาให้อ้ายลั่งเนาะ
ว่าแม่นหยังนี่
ไฟฉาย แม่นบ่
โอ้ มันเป็นไฟฉายได้
เป็นไฟฉายพี่น้อง
ไฟฉายแบบใดนี่เนาะ โอ้ แบบของมียี่ห้อบ่จักนี่ บ่ทันมีถ่านเนาะ
เพิ่นก็หังก็เอามาฮอดพี่น้อง เพิ่นไปเอาอยู่
โอ้
ปากช่องเมืองสองคอนเนาะ
โอ้ ใช้บ่เป็นดอกนี่
<laughs> ยังอันน่ะอ้ายลั่น
อ้าว นี่ แต่บ่ได้บ่หัว
ยังบ่ทันได้แกะถ่านบ่จักอ้ายลั่น มีถ่านบ่
บ่ทันได้แกะอีหลีพี่น้อง
นี่เนาะ มีเป็นอีหยังอ้ายลั่น เป็นโคมนำกันพี่น้อง
โคมคือกัน
เนาะ
โอ้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ใช้แล้วเนาะ
ตัวนี้ใช้งานได้ มีไฟแมปอีกพี่น้อง
สายมัน โอ้ มีสายสากอยู่ในนี่นะ
มีสายสากอีกพี่น้อง
แบบเดียวกับโทรศัพท์
อ้าย เฮ็ดแบบนี้ก็ได้
อ๋อ ยืดก็ได้อีก
ยืดก็ได้
อ้ายลั่นสิใส่เป็นเยื่องกบบ่อ้ายลั่น
โดย เยื่องกบเยื่องเขียดได้เด้นี่
เยื่องกบเยื่องเขียดเลย
ไปกินก็ได้เด้
กันละ
เป็นโคมอีกบ่อ้ายลั่น
โคม ใช้ผ้าปิดมันเด้
ก่อน นี่เด้ นี่เด้
ต้นน่ะคือไต่ไว้อยู่อ้ายลั่น
ยังบ่แม่นอันเดียวกันบ่ตัวนี้กับตัวนี้ บ่อันเดียวกันบ่ตัวนี้
กะคนละมูดเด้ตัวน่ะ
คนละมูดบ่
ครับ
ขอบใจเด้อนะที่ส่งโคมกับไฟฉายมาให้
โคมกับไฟฉาย
เป็นของเนาะ
เป็นทางเต็ม
โดย
ขอบใจหลายน้าเอ้ย ส่งของมาให้
มีหยังอีกอะนะ เด้ มีหยังห่อตัวลุ่มนะ
ถ่าน
มันมีถ่าน
เป็นถ่านอีกพี่น้อง
เป็นถ่านไฟฉาย โอ้ ถ่านสำรอง
เป็นถ่านสำรองเผื่อเบิดพี่น้อง เป็นถ่านขนาดเท่าใดอ้ายลั่นเบิ่งดู
3K บ่
ขนาดเท่าใดวะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง
อันนี้ทางบวก อันนี้ทาง
3.7
เบิ่งไม่ใช่
เนาะพี่น้อง
เออ เดี๋ยว
ໂອ້ ຖ່ານໜ້ອຍເນາະ.
ກະຫັ້ນກໍໄປເອົາມາຫວ່າງກີ້ນີ້ເນາະ.
ນີ້
ເພິ່ນໄປເອົາມາ ເພິ່ນກໍເລີຍລົງມາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
3.7.
ອັນນີ້ກໍມາເປີດຢູ່ເທິງເຮືອນອ້າຍຫຼັງພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ ອັນນີ້ຫຼິ້ນມ່ວນ.
ໃສ່ໄວ້.
ເພິ່ນໄປບິດເຮັດຫຍັງອ້າຍລັນ ແຕ່ເຮົາກໍຈັກຊິໃຊ້ຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າໃຊ້ແນວໃດເນາະ.
ຍັງຮູ້ຍັງໃຊ້ບໍ່ເປັນຢູ່.
ເປັນຂອງມາຈາກປະເທດໃດ? ຈາກປະເທດໃດພີ່ນ້ອງ?
ຄືຕົວຈີນບໍ່ ຫຼືຕົວຍີ່ປຸ່ນ? ຕົວຍີ່ປຸ່ນ ມັນບໍ່ບອກປະເທດ.
ນີ້
ຈາກປະເທດໃດເນາະ ເຂົາຂຽນເປັນພາສາລາວມາເລີຍ.
ຄັສຕຳເນາະ ບາຍຄັສຕຳ ບາຍ
ໄປເອົາຢູ່ໂຮງງານໃດ?
ໄປເອົາຢູ່ວິໄສຂົນສົ່ງ.
ເພິ່ນໄປເອົາຢູ່ວິໄສເນາະພີ່ນ້ອງ.
ປາກຊ່ອງລາຫານ້ຳ ສາຂາປາກຊ່ອງລາຫານ້ຳ.
ມ່ວນ.
ວິໄສຂົນສົ່ງ ສາຂາປາກຊ່ອງລາຫານ້ຳ.
ຊິໝູນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ກົດອອກແລ້ວ.
ບໍ່ມີຖ່ານເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປຫາຊື້ຖ່ານມາ
ຊື້ຖ່ານມາໃສ່
ໃສ່ ບໍ່ຖືກໄອ້ລັນອັນນະ ໃຫຍ່ໂພດ.
ໃຫຍ່ໂພດ. ເປັນໄຟສາຍ.
ໄຟສາຍໃຫ້ມັນໃຫຍ່ດອກກາງຄືນ.
ໂດຍ ແມ່ໃຫຍ່ ກາງຄືນເພິ່ນໄຕ້ເນາະ ເພິ່ນແນມບໍ່ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ໃຫຍ່.
ເພິ່ນຊື້ໄຟສາຍ
ຊອກມີຂາຍຢູ່ບໍ່ທ່ານ?
ເພິ່ນສາກໄວ້ເລີຍ.
ມີຕິເນາະ.
ແຕ່ວ່າມີແຕ່ຢູ່ເມືອງນອກ ໃສ່ກ່ອງໄວ້ ກວດຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັກເລີຍເນາະ. ນີ້ກໍເປັນ
ຄືນ້ຳມັນເນາະອ້າຍ.
ສາຍສາກກໍມີຢູ່ທຸກກ່ອງພີ່ນ້ອງ.
ສາຍສາກກໍມີກັບກ່ອງ
ທຸກກ່ອງມີສາຍສາກເບິດເນາະ.
ສາຍກາງໂຄມ ແລ້ວກໍມາຄືເກົ່າ.
ປ້າ ຍັງໄດ້ໄກ່ພ້ອມ.
ໄດ້ໄກ່ບໍ່ໄອ້ລັນ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຍັງກົບໄດ້ພຸ້ນແລ້ວເຂົາເຈົ້ານີ້ ຍັງກົບ
ມື້ແລງໄປຫາເຍືອງກົບເດີໄອ້ລັນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຫາໃດດອກ.
ຕົວນີ້ຄືໄຕ້ໄຟໄວ້ນີ້ນະ. ແມ່ນບໍ່ນີ້ ຫຸ່ງໆນີ້?
ບໍ່.
ອັນນີ້ມັນເປັນ
ນີ້ມັນສະທ້ອນແສງນີ້.
ອັນປັກສາກຫັ້ນເດ້.
ບໍ່.
ສາກແລ້ວມັນກໍຊິເປັນສີແດງ ຄັນມັນບໍ່ເຕັມ.
ຕົວນີ້ເປັນຈັ່ງໃດໄອ້ລັນ ໄຕ້ໄດ້ຢູ່ ໄຕ້ເບິ່ງດູ. ກະຊິລອງໄຕ້ເບິ່ງເບິດຄູ່ອັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ເບິ່ງດູ ດຽວສຽບສາຍ.
ເອົ້າ ແບບນີ້ບໍ່ໄດ້ມີຖ່ານດອກ.
ແຕ່ລະອັນກະເປັນສີແຕກຕ່າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະແບບນີ້ມັນກະຊິເປັນຮູບແບບແປກໄປເນາະ ແຕ່ກະໄຕ້ບໍ່ໄດ້
ລອງໃສ່
ບໍ່ຮູ້ວ່າໄຕ້ແນວໃດເນາະ ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ອ້າຍ ຖ່ານບໍ່ທັນໄດ້ແກະອ້າຍເພິ່ນ.
ດຽວເບິ່ງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ອ້າຍລັນແກະຖ່ານແລ້ວກ່ອນເນາະ.
ตอนนี้อ้ายลั่นเพิ่นก็ใส่ถ่านแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นก็ไต่แล้วเนาะแมบๆอยู่ขาเพิ่นเนาะพี่น้อง
อืม
ใส่ผักแง
คักคักคักใส่หัวก็
ใส่หัวก็ได้เนาะ
โอ้เขาใส่ไปบุญเด่น ใส่ไปบุญได้แน่น
ย่างเขียดไก่นะพี่น้องแบบนี้
อ้ายลั่นก็ <laughs> ใส่แบบตาเสืองเนาะพี่น้อง เป็นไฟแมปก็ได้
เดี๋ยวต้องใส่ถุงยางแบบนี้
แล้วก็ ได้แบบได้แน่ไอ้ลั่น
ถ้าอ้ายใส่ถุงยางแบบนี้พันเหลือม
ไอ้ลั่นปรับได้แบบได้แน่
แบบหมุนขึ้นหมุนลงก็ได้แล้วก็แมบมับ
แบบแมปเลยกะ แมป
มา
แบบแสงไฟนะเฮ็ดได้แน่ลองกดอีกด้วยอ้ายลั่น
แต่ตัวนี้แล้วไปมา อัน
สิให้อ้ายลั่นลองกดว่ามีแบบได้แน่พี่น้อง
นี้ว่ามันเปิดไพ่
แบบบ่แมบเนาะ
แบบแรกกะ บ่หุ่งให้ได้เนาะพี่น้อง
ปิดบาทสอง
เพราะว่า
บาทสาม
ยามกลางเว็น บาทซอง
ถ้าอยู่ในห้องตัวนั้นน่ะมืดอะไร มืดแล้วฮะเป็นอย่างแบบ
เลย อ้ายลั่นเพิ่น
แย่วะ
ไปทดลองเลยเนาะพี่น้องเมื่อกี้นี้
สองอันเลย
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็หุ่งเติบเนาะเอาเขามาในห้องเนาะพี่น้อง
ทั่วห้องเลยพ่อแม่พี่น้อง
มาในห้องไว้
อันนี้ เป็นห้องเก็บของ เก็บไดเก็บหยังเนาะพี่น้อง
เสื้อพี่น้องอ้ายลั่นลองเยียงไปทางประตูป่องเยี่ยมดูอ๋อนี่เนาะพี่น้อง กะหุ่งเติบเนาะ
พูดเนาะพี่น้อง
อ้ายลั่นลองเอาไพ่แมปดู
ทางนั้นมืดเนาะพี่น้องยังไปหง อันนี้ไพ่คอยเนาะพี่น้อง
นั่นแหละ
ตัวนี้ไพ่คอย อันนี้ไพ่แมมมับ
ไพ่แมปหุ่งคือกันพี่น้องแต่ว่าเห็นให้ลายตาเนาะ
เฮาสิลอง
อ้ายลั่นมันก็ลองหัวแบบนี้พี่น้องอ้ายลั่นลองเอาหัวตัวนะ
บัดนี้สิลองหัวที่สองเนาะพี่น้อง
เฮาไปลองกลางคืนให้พี่น้องเบิ่งเฮาเลยต้องมาลองกลางเว็นเนาะ แบบนี้ก็สามารถยืดได้พี่น้องตัวนี้
เดี๋ยว ย่านตัวนี้ตกเนาะวางนี้ก่อน
ไต่เลยอ้ายลั่น
ลอง
นี่เนาะพี่น้องแต่แบบนี้หุ่งกว่าเนาะ
บัดนี้สิลอง
ยืด
ไฟคอย
ไฟคอยพี่น้องตัวนี้ไฟแมป
แล้วก็แมมมับบัดนี้สิลองยืดเบิ่งเนาะ
ตัวนี้หุ่งกว่าเนาะ
ยืดแล้วมันสิโฮมเขาเนาะพี่น้องโดย
ยืดบ่เนี่ยอ้ายลั่น ยืดแล้วก็สิเป็นแสงแนวนี้พี่น้อง
เห็นกบง่ายเนาะแบบนี้
ลองเอาแบบ นี่เนาะพี่น้อง
คอยแบบนี้
ลองแมปด้วยอ้ายลั่นนี่เนาะพี่น้อง ไฟก็สิเป็นแบบนี้
แต่ว่าหุ่งกว่าตัวนี้เนาะอ่ะ
โดย ไปอ้ายลั่นออกไปเบิ่งของทางนอกเนาะ
โอ้เสียดายตัวนี้เนาะ
นี่เนาะ โดยตอนนี้
เสียดายบ่มีฐานมาลองเนาะ
บ่มีถ่านเลยไว้ลองให้พี่น้องเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีฐานมาลองพี่น้องเบิ่ง อันนี้ฐานสิมาลองพี่น้องเบิ่งอยู่นี่
โดย
เจ้าหุงคักบ่จัก
พอได้ พอ
ได้
เข้าเมืองมือใดพุ่นแหละพี่น้อง ไปปักซองมือใด
ซื้อถ่านมาพอได้ให้แม่ใหญ่ไปเยือง
ซื้อถ่านมาจังสิมาลอง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ใส่พี่น้องเบิ่ง
ก็ยังบ่ฮู้เนาะถ่านสำรองก็มี 3ถ่านพี่น้อง
ฐานสำรอง
และก็ถ่านอยู่ในโคมเองนี่เนาะอยู่ในนี่เองก็มี
มีพอนี่เนาะ
อยู่2 ถ่านพี่น้อง
สอง แต่ซื้อมานี่แม่ใหญ่นี่ ได้ใส่ไป
ไปดงกลางค่ำกลางคืนเฮ็ด
โดย
โดย
แมงงอด ງາມ ພວກເຮືອນບ້ານ
ຜູ້ເຖົ້າເນາະ.
ແມ່ນ ລົງຈາກເຮືອນເນາະ.
ເຮືອນສູງ.
ກະຂອງກະເບິດສ່ຳນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະອັນນ້ອຍກະມີຢູ່ 10 ອັນເນາະພີ່ນ້ອງ.
10 ອັນ.
ເອົາ ອ້າຍ ອີຫຍັງມັນອັນນີ້?
ໄຟໃສນ້ອຍກະມີຢູ່ 10 ເນາະ.
ອັນດຽວກັນ ອັນນີ້ແມ່ກໍຊິຖົງເສື້ອອັນເດ້. ເວລາ
ເກາະໃສ່ເສື້ອເນາະ.
ເສື້ອປັບຫັ້ນເດ້ ເອີ ເດ້.
ນັ້ນແຫຼະ ອ້າຍລັນ.
ເອີ
ມັນບໍ່ເຫ່ຍບໍ່?
ບໍ່ເຫ່ຍແລ້ວ.
ສ່ວນໂຄມອັນໃຫຍ່ກະມີຢູ່ຫົກອັນພີ່ນ້ອງ. ແບບສີຟ້າກະມີສາມ ໂຕຍືດໄດ້ກະມີສາມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ຄັນຮູ້ຈັກນີ້ກໍແວ່ຊື້ຖ່ານມານຳແລ້ວ.
ບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຫັ້ນກໍມາເປີດພ້ອມກັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍຣີວິວຂອງຈາກນ້າບຸນທຳອ້າຍຫຼັ່ງເບິດແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຂອບໃຈນ້າບຸນທຳຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຝາກຂອງມາໃຫ້ອ້າຍຫຼັ່ງເນາະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີນ້າ.
ຄລິບເຮົາມາຮອດນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ນ້າຢູ່ດີມີແຮງ
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເດີ.
ຄວາມເຈັບກໍຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ກໍຢ່າມີເດີນ້າ. ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງອ້າຍຫຼັ່ງຄົນອິນດີ້ແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.